สวัสดีครับผมบอมคนป่านะครับวันนี้เราก็อยู่กับคลิปพิเศษนะครับซึ่งจะเป็นคลิปทำ challenge นะครับโดยมีพี่ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งครับเสนอ challenge มานะถ้าหากเราเล่น roam นะครับแล้ว kill ได้ 20 kill ก็จะมีโบนัสพิเศษให้นะครับซึ่งตัว roam ที่จะเอามาเล่นเนี่ยจะต้องเล่นใน rank Con ขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็น roam ที่ roam จริงๆเลยนะเราจะเอาพวกแบบม้า roam อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะก็ต้องเป็นตัวที่อยู่ในหมวดหมู่ roam ไปเลยนะครับซึ่งตัวที่เราจะใช้นะก็ตอนนี้ในใจผมอ่ะก็ มีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับก็จะเป็นวันเดอร์นะครับมอทอสทาร่าแล้วก็ทาชินะครับ4ตัวนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะทำ20 kill ได้ไม่ยากนะแต่ทีนี้เนี่ยวันเดอร์ถ้าหากมันไม่ออก damage เยอะมันก็ไม่เก่งนะครับมันก็จะฆ่าได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะงั้นเนี่ยผมเลยตัดออกนะครับต่อมานะครับทาชิคือมันจะต้องรอของนิดนึงนะครับในช่วงต้นเกมมัน kill ยากไปหน่อยผมก็เลยตัดทาชิออกนะครับต่อมาก็2ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นทาร่ากับมอทอสทาร่าในช่วงต้นเกมถ้าหาก kill ได้เยอะก็ดีนะครับแต่ late game เนี่ยอาจจะ kill ยากนิดนึงเพราะงั้นก็จะเหลือมอทอสนะครับที่ผมมั่นใจว่าผมจะใช้แล้วฆ่าได้เยอะจริงๆลิกเตอร์ก็ได้นะครับแต่ลิกเตอร์เนี่ยมันจะดูโกงไปหน่อยนะเพราะว่าถ้าหากเราจะเล่น roam จริงๆนะครับเราจะต้องออกของป้องกันมานะครับซึ่งลิกเตอร์เนี่ยถ้าหากเราจะไปออก damage ล้วนเลยอันนี้ผมว่ามันง่ายไปนะครับมันจะกลายเป็น offlane ไปนะครับเพราะงั้นผมก็เลยเลือกที่จะใช้มอทอแทนนะครับโดยการที่จะออก damage 2ชิ้น แล้วก็ออกเกราะ2ชิ้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับซึ่งในคลิปนี้นะผมได้ทำการเล่นไปแล้วทั้งหมด2เกมนะครับใน rank Con 1ดาวแล้วก็2ดาวนะครับแล้วทีเนี้ยมาดูกันนะครับในเกมที่3นะครับซึ่งจะเป็นอยู่ในช่วง rank Con 2ดาวนะว่าเราจะทำภารกิจ kill 20 ตัวได้หรือเปล่านะครับมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24 by M นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป145 บาทนะครับได้มาถึง186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับเกมเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราซื้อรองเท้านะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเลนกลางได้เลยนะ เราจะงัดเทคนิคทุกๆอย่างนะครับมาใช้กับใน rank Con ต้นนี้นะครับ ถึงเป็นคอนต้นก็เถอะนะครับแต่ว่าการที่ kill ได้20 kill เนี่ยบอกตามตรงครับว่ามันยากนะถ้าหากเราเป็นโรมนะครับเพราะว่าเงินเราจะช้านะเพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องงัดเทคนิคทุกๆอย่างนะครับเพื่อที่จะทำให้เงินเนี่ยมันนำชาวบ้านเขานะครับถ้าหากเงินนำของนำทีนี้จะเล่นง่ายนะครับ ตอนแรกเคลียร์ creep กลางเสร็จนะครับไปต่อที่ buff ฟ้านะ นี่นะครับช่วยเอนดอร์ฟาร์มเลยนะแล้วทีนี้เงินเราจะไวนะครับ ไวกว่าไม่มากหรอกเพราะมันบวกทีเท่าไหร่เนี่ย10 <laughs> บวกทีละ10นะครับแต่คือมันก็ยังถือว่ามันได้เงินเพิ่มอ่ะนะครับ ไปครับ เล่นโรมจนเหลือเกินครับเดี๋ยวมาตรงกลางครับอยู่กับคิกซี่ครับหาเงินก่อน เดี๋ยวรีบเคลียร์คลิปเลยครับแล้วไวโอครับโอ้โหโดดใส่กันตรงนี้เลย <laughs> แล้วก็คลิปนี้เนี่ยถ้าหากใครอยากได้ประโยชน์นะครับให้ดูรายการวิ่งหาคลิปของผมนะผมจะ ไปเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับแล้วก็ไปช่วยป่าฟาร์ม blue นะ blue เสร็จปุ๊บมาต่อที่ creep กลางอีกรอบนะครับแล้วก็มาต่อที่ red นะครับเราจะวิ่งตัดสิแบบนี้นะครับ แล้วอลัมครับแหลมไปหรือเปล่าครับวิ่งเข้าไปปั่นเลยครับแล้วตามด้วย execute ครับเรียบร้อยครับ จัดไปครับ800 damage ครับ execute แรงจะจัดเลยครับ เอนดอร์นี่ไม่มี skill หนึ่งนะครับไม่งั้นนี่ได้แล้วนะ ต่อทางเราเลี้ยวได้เลยนะครับ รีบเคลียร์มังกรนะครับ โอเคครับได้มังกรนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อเบสซันดอกอนนะครับ ไปครับจบไฟได้แล้วครับคิกซี่ไม่ต้องไปแล้วครับ ไปคลิปเข้ากลางครับเดี๋ยว creep หายก่อนครับ creep จะเข้าป้อมแล้วเงินอยู่ไหน <laughs> หาเงินก่อนครับตอนนี้ โอเคครับไปต่อทางเบสซันดากอนครับ boost เงินขึ้นมาเลยครับอันนี้เล่นตามแบบ rank คอนสูงๆเลยนะครับ ทีมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรู้ timing การฟาร์มเป็นอย่างดีครับ ลิโป้จะตายครับเอนดอร์ตามมาครับ โอ้ยเอนดอร์นี่นะ ตั้งแต่รอเลี้ยวแล้วเนี่ย เดี๋ยววิ่งกลับทางเดิมนะครับ ต่อเลี้ยวมาครับ เกี่ยวหนึ่งรอครับตรงนี้ รอเลี้ยวยังไงดีครับเอนดอร์จิ้มเลยครับค้ำไม่อยู่ครับโอ้โหแล้ว ulti เข้าไปครับเหมือนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไปหมด ulti แล้วลิโป้อ่ะโอ้โหตายคาป้อมครับลิโป้ เดี๋ยวเคลียร์ creep บนก่อนนะครับเคลียร์บนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวลงล่างนะ เพราะว่ามันยังไม่5ทีนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นซับไฟขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเสริม damage ให้แรงขึ้นนะจะได้ปิด kill ได้ดีขึ้นนะ อันนี้อย่าเล่นตามนะครับผมมาทำ content เฉยๆนะ แล้วอัลลัมเลือดเหลือน้อยครับวิ่งตามเข้าไปครับยิงลูกไฟเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้โหอัลลัมครับกดโล่เข้ามาแต่ก็ไม่รอดนะครับ เดี๋ยวลองไปเช็คกับทางไวโอนิดนึงครับแล้วไวโอมายืนว่าตรงนี้ครับกดวิ่งเข้าไปครับแล้วตามด้วย ulti execute ครับเรียบร้อยครับตายคาป้อมครับ2 คน2ป้อมครับคนแล้ววิ่งกันมาแบบโอ้โหต้องยอมครับช็อตนี้ โอ้ทำร้ายก็ได้ลงคอครับแล้วซิลิก้าครับยืนเทกันแบบนี้เลยครับโหดเกินครับ โอเคครับเกิดแล้วครับมาลุยกันต่ออีกรอบครับตอนนี้การเงินเราเป็นอันดับที่2นะครับ หาเงินให้ไวนะและตรงกลางครับไม่มีคนมาเคลียร์เลยครับ ไม่มีคนมาเราเคลียร์เองครับ ในช่วงแรกคอนต้นจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าทำ wave creep กันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซีลง warp กลับนะครับเราเคลียร์ไปเลยนะครับ แล้วเลนล่างครับมีอยู่2คนครับเอนดอร์เข้าไปครับโอ้โหเข้าไปอีท่าไหนแล้ว โหลงมา3ครับถอยเลยครับตอนนี้ เอนดอร์นี่ชอบเอาตัวไปชนกับทางอารัมไหมเนี่ย เอามายิงครับมายิงครับมายิงครับ เดินปุ๊บเจนนิดนึงครับ เอ้ยอย่างนี้นี่สกอร์ช้าเนี่ยผมจะได้ไหม20 kill เนี่ย เอาปัดรอเลี้ยวไป คลิกซี ulti ลมครับตอนนี้ <laughs> ใจเย็นครับโอ้โหแล้วรอเลี้ยวครับ ulti มาครับรอนิดนึงครับมาใกล้ๆมานี่ครับเลยค้ำให้เลยครับตรงนี้ รอเลี้ยวที่เดินกลับแทบไม่ทันเลยครับแล้วซิลิก้าครับอย่างแหลมเลยครับ ถอยเลยครับซิลิก้าครับ แล้วซิลิก้าครับไปยืนว้าไปตรงนั้นครับ
Ally has been defeated.
เอ็งไปยืนว้าไปตรงนั้นเพื่อนโอ้โหแตกเลยครับ และลีโป้ครับลีโป้เลือดเหลือน้อยครับ วิ่งตามเข้าไปครับอยู่ในพุ่มนี่แหละครับไม่รู้ว่าพุ่มไหนครับ น่าจะพุ่มนี้ครับแล้ววิ่งตามไปครับ ulti เสียบไป execute ครับเรียบร้อยครับแต่ไม่ได้ kill ครับ ทำไมไม่ได้ kill ล่ะครับแบบนี้
Enemy has been defeated.
โอ้โหจะได้ไม่ได้20 kill
Tower has been destroyed.
ไฟหนึ่ง kill ได้ทีละตัวเองนะครับเนี่ย ตอนนี้ขึ้นก่อไฟมาแล้วนะครับแต่ยังไฟเล็กอยู่นะไฟยังไม่แรงเท่าไหร่ครับ ulti ไม่มีครับแต่เดินลงไปก่อนครับไปดูก่อนนะ แล้วเปิดไฟตรงนี้นะครับเพื่อนอยู่เยอะครับแล้วคลิกซี่ยกอย่างสวยครับรอเลี้ยวกดแช่มาครับแล้ววิ่งเข้าไปปั่นต่อครับเรียบร้อยครับ แล้วอารัมเลื่อนเรือน้อยก็วิ่งตามเข้าไปครับแล้วกด ulti มาตรงนี้โอ้โหไม่ได้ kill ครับโอ้โหเกิน โอ้โหไม่ได้ครับตอนนี้
Has been defeated.
อันนี้ได้ kill ไป4นะครับ assist 4ครับ หลังจากผ่านไป6นาทีแล้วนะครับเฉลี่ยเกือบนาทีละตัวนะครับ ถือว่ายังน้อยไปนะครับเท่ากับว่าเราจะต้องเล่น20นาทีนะถึงจะได้20 kill นะครับ แต่เดี๋ยวเราเอาป้อมกลางก่อนครับไล่หัวเลยครับ เอาไม้พายครับค่อยๆหัวเลยครับไม่มีคนมากันครับก็หวดไปอย่างนั้นเอามา หวดหวด หวด หวดเรียบร้อยครับนี่ลมหัวจนป้อมแตกเลย เอาแล้วลิปโป้ครับเข้าด้านหลังครับต้องถอยแล้วครับเยอะเหลือเกินครับ อุ้ยหวุดหวิดนี่แหละช็อตนี้ ดาวเลนล่างครับเอนดอร์ครับกำลังตีป้อมอยู่ครับ ยืนโซนให้นึงครับ
Team has destroyed a tower.
มาเอา dark ดีกว่าครับไม่รู้ทางอารัมไปไหนแล้วนะ
Destroyed a
อ๋ออารัมไปเอาซิลิก้าครับ ซิลิก้าก่อป้อมไว้พอ <laughs> รอนิดนึงครับแล้วเจอรอเลี้ยวครับแต่เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนนะครับ ข้างบนนี่ต้องรีบขึ้นเลยนะ ตอนนี้หายไปทางเลนบนนะครับอีก2คนนะคือรอเลี้ยวกับทางไวโอนะครับต้องรีบขึ้นไปเลยนะ ถอยลงมาหน่อยซิลิก้าโอ้โหแล้วคีร่าครับเข้าไปครับแต่ฆ่าไม่ได้ครับแล้วไล่ตามต่อคีร่าครับ ยังฆ่าไม่ได้ครับคีร่าครับวิ่งไวเหลือเกินครับ โอ้โหแล้วเขาอยู่กันเยอะเกินไปครับเข้าไม่ได้จริงครับตัว damage เราไม่ขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเคลียร์ creep เลยครับตรงนี้ หาตั้งก่อน เดี๋ยวเราน่าจะเริ่มได้ kill เยอะๆก็ตอนที่ได้ลองกินนุชนะผมคิดว่างั้นนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้ kill ไปแค่4เองนะครับยังขายต้อง16ตัวนะเยอะมากเลยนะครับ และคีร่าครับเลือดเหลือน้อยครับ มันจะได้ไหมเนาะเกมนี้เนี่ย โอ้ซิลิก้าครับ กด ulti แบบไม่เกรงกลัวไม่หามุมอะไรเลยนะ แล้วลิโป้ครับเลือดเหลือน้อยครับได้กินเลือดครับแล้วกด ulti ไปแล้วด้วยครับลิโป้ รอซีก้านิดนึงครับแล้วเจอลิโป้ตรงนี้ครับ วิ่งไล่หัวแล้วครับ ulti เข้าไปครับกลัวหนีครับ ซีก้าวิ่งตามมาครับ แล้วลิโป้กดแช่แข็งครับซีก้าวางแถบครับแล้วตามด้วย ECQ ครับเรียบร้อยครับ มาได้ kill ที่5แล้วครับแล้วซีก้าครับมาเอา kill ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ไปไหนแล้วซีก้าตังไม่เอา <laughs> ไวโอที่ยิงเราไม่เจ็บเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยคลิปเข้ากลางนะครับ แล้วซิลิก้าเขาเอามังกรอยู่ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ไปเลยนะ แล้วคีร่าครับโอ้โหแล้วคีร่าเลือดเหลือน้อยครับได้กินเลือดแรงจะจัดเลยครับตรงนี้ อีก3วิครับมี skill 1ครับ แล้ววิ่งตามเข้าไปครับแล้วกด ulti ครับเรียบร้อยครับโอ้โหคีร่าครับนอนแผ่ล้าหน้าป้อมเลยครับ <laughs> โอ้ แล้วลิโป้พยายามที่จะเข้ามาครับขอส่วนสักทีนึงนะ เพื่อนไม่อยู่กล้าเล่นเปล่าลิโป้อ่ะ <laughs> เจอลำครับขวดอีกรอบครับตัว damage เขาไม่อยู่ครับยัดได้เลยครับ เอาพัดลมไม่ไปปั่นนะครับ <laughs> โอ้โหตรงกลาง3ครับข้างบนนี่ฟรีหรือเปล่าครับ ไปมานี่จะเล่นเอาแพ้ชนะแล้วเนี่ย challenge นี่มันต้องเอาแล้วเลยครับโอ้แล้วลิโป้ครับลิโป้เลือดเหลือน้อยครับเดี๋ยวรอวิ่งไปจ่ายลูกไฟครับแล้วกดลูกไฟไปครับโอ้เลยลิโป้ครับเลือดเด้งขึ้นมาเฉยเลยครับ <laughs>
Ultimate.
คือ ulti ลิโป้เนี่ยพอกดใช้ปุ๊บมันจะรีเลือดขึ้นมา 10% ของเลือดที่เสียไปนะครับ ก็เลยรอดจากความตายมาได้นะ เอาแล้วเอ็นดอร์ไปตีป้อมแล้วนะ <laughs> เอาไม่ตีไม่ตีมาครับลุยกันต่อครับจะรอเรื่องครับเลือดเหลือน้อยครับแล้วอารัมจับเข้ามาครับแต่ใบพัดครับยังปั่นอารัมได้ครับ แลกชีวิตกันไปครับ <laughs> ก็คุ้มอยู่มั้งแต่ว่าโอ้โหยังห่างไกลมากๆเลยเนี่ย20 kill เนี่ย ตอนนี้เวลาผ่านไปทั้งหมด10 นาที 30 วิครับได้มา7 kill ครับ เกมนี้น่าจะจบที่ราวๆ15 นาทีนะ เพราะงั้นในเวลา5 นาทีนะครับเราจะต้อง ฆ่าให้ได้นะครับอีก13 ตัวนะจะไปฆ่าไง <laughs> ล้างบางเหรอ โอ้แล้วช็อตนี้ก็ต้องถอยแล้วครับโอ้โหเยอะเกินครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับเยอะครับ ตัว damage เสียไปเยอะแล้วครับตัดเลือดก็ไม่เหลือครับถอยเลยครับโหดเอ็นดอร์เข้าไปโยนหรือเปล่าเนี่ย เอ็นดอร์ยังมีตายเกิดนะครับ น่าจะเป็นตายเกิดครั้งสุดท้ายของเอ็นดอร์แล้วนะครับ แต่ลิโป้เลือดเลยน้อยครับจะเอาไปจ้วงไอซีคิวเรียบร้อยครับ นี่ เดี๋ยวพอแล้วครับไม่ต้องบวกแล้วครับเพราะว่าเคคิดไปแล้ว แต่เอ็นดอร์ยังจะเอาอยู่ครับแล้วไป skill ใส่โรคิล่าเข้าครับ ไม่รอดครับ เป็นการต่อสู้ที่ <laughs> ไร้ความหมายมาก เอามายื้อกันตรงกลางครับตรงนี้ แล้วอารัมจับเข้ามาครับรอเลี้ยวกด ulti ครับ แต่ยังเคลียร์ creep ได้ครับ แล้วกำลังเสริมเรามาถึงแล้วนะครับ แต่รอเลือกกดแช่แข็งครับ พุ่งเข้าไปงัดด้วย ulti ครับแล้วตามด้วยลูกไฟครับเรียบร้อยครับโอ้โห หลบเก่งเหลือเกินครับรอเลี้ยวครับ ดีนะมีลูกไฟรอไว้นะครับ ตอนนี้ได้ไป9 kill แล้วนะครับขาดอีก11 kill ครับ ในตอนนี้นะครับช่วงก่อน15 นาทีเนี่ยผมจะต้อง kill ตุนไว้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพราะว่าหลังจาก15 นาทีแล้วเนี่ย ถ้าหากผมฆ่าได้สักตัว2ตัวเนี่ย เพื่อเราจะจบบ้านแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันหลายเกมแล้วที่ผมเจอน่ะส่วนมากจบก่อนนะครับไม่ได้ มาเกมนี้ต้องได้ครับอารัมอยู่ข้างบนครับ ไหลฟาเลยครับ แล้วเลือดรีแรงเหลือเกินครับ ไม่มีตัดเลือดที่เอาไม่ลงจริงๆนะครับเพราะว่า อารามนี่รีเลือดเรื่อยๆนะเราจะต้องใช้ carry ในการช่วยต่อเลือดอารามนะครับ แล้วเยอะเหลือเกินครับตรงนี้ครับ วิ่งหามุมดีๆครับทีมนู้นเขาเข้าทีมเราได้ง่ายกว่านะ แล้วเจอลิโป้ครับโอ้โหอยู่ดีเดินมาตรงนี้ครับเอนดอร์ปิดได้สบายเลยครับ เอาเอนดอร์ไม่เล่นต่อครับ ขีบเข้ากลางครับ เอาแล้วลิโป้ครับบ้านช่องไม่ยอมกลับครับกด ulti ตามด้วย ECQ ครับเรียบร้อยครับ แล้วเอนดอร์ครับโอ้โหโดนลำจับครับ ต้องถอยแล้วครับ มุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับขี่ลามไล่ตามครับไล่โซนให้หนึ่งครับ ถอยเลยครับถอยเลยครับซีก้าถอยเลยครับ เอนดอร์บอกโทษครับ วิ่งตามขึ้นไปจะเอาคีล่านะครับ ยังรอดครับคีล่า หล่อเร็วเลือดเหลือน้อยครับนี่กรุบๆเลยผมตรงนี้ วิ่งตามปั่นตาม ulti เรียบร้อยครับ kill ที่11ครับ เราไวโอครับเลือดเหลือน้อยอีกคนหนึ่งครับวิ่งเข้าตามเลยครับปั่นเข้าไปครับ แต่ตามต่อไม่ได้ครับเพราะว่าคีร่าเนี่ยเป็นเรื่อยๆนะน่าจะมาแล้วนี่ครับมาแล้วครับโอ้โหแล้วซิลิก้าครับโดนจับไปอีกแล้วครับ คือในเกมนี้ตัวยิงไกลเราไม่ถึง3คนนะครับมีเอนดอร์ซิลิก้าแล้วก็คิกซี่นะแต่ไปโดนให้เขาจับง่ายๆได้ไงก็ไม่รู้นะ เตรียมเคลียร์กลางครับ เมืองกลัวครับถ้ามีแค่ลิโป้เนี่ย damage ไม่พอที่จะฆ่าเราอยู่แล้วครับ <laughs> เอนดอร์เล่นกับ fighter เลย <laughs> อ่ะเคลียร์กลางได้ครับ แล้วฟอร์เรนนี่อะไรเนี่ยเหมือนปั่นๆตั้งแต่ต้นเกมแล้ว เคลียร์ creep เลนล่างนิดนึงครับ เดี๋ยวกลับไปกลางๆนะ อีกนิดเดียวครับได้ดับแดงครับ เอนดอร์ครับเขาไปกวนๆอารามอีกแล้วนะ อารามเนี่ยเอาตัวคิกซี่เอาอะไรไปก่อนก็ได้ให้ต่อเลือดไปก่อนน่ะเอาแล้วโดนอีกแล้ว
Enemy ultimate.
<laughs> โดนง่ายโดนได้เหลือเกินครับ ตัวยิงไกลๆตั้งเยอะรีบเข้าทำไมไป ให้ต่อเลือดอารามก่อนก็ได้ ใช่ไหม เอาแล้วเลนบนก็ไม่มีใครทำเลนเลย ถ้าเราไม่อยู่ก็โดนโถมอีก
Has destroyed a tower.
แต่ฟอร์เรนดันได้ดีครับจนทีมเขาต้องถอยไปนะ เอาแล้วไปโอโดมาตรงนี้เหรอครับโอ้โหแล้วยกสวยครับ เสียบเข้าไปเลยครับอารัมน่ะ แล้ว execute เข้าไปครับเรียบร้อยครับลิโป้แตกครับ ลิโป้กับอารัมเนี่ยถ้าผมมีคิกซี่อยู่เดี๋ยวผมสู้ได้ครับ เพราะว่าเรามีตัดเลื่อยไง ตอนนี้ Dark จะเกิดแล้วครับขาดอีก8ตัวครับโอ้โหยอดตัวนี่แบบ <laughs> แล้วฟอร์เรนก็ไปโดนจับครับเรียบร้อยครับแต่ครับ อยากเข้าไปเอาทางอารัมเหมือนกันนะตรงนี้ เราเจอไวโอครับเขาไปปั่นครับเฮ้ยดันหลุดไปนิดนึงครับ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอเรนดอร์ใจเย็นเฮ้ย เอาแล้วเอเรนดอร์ไปเล่นแล้วครับเอาก็เอา ถอยเถอะ <laughs> เดาใจเอเรนดอร์ไม่ถูกเลยจะเล่นหรือจะกลับตั้งแต่ต้นเกมแล้ว <laughs> คือแกก็ไม่เล่นแย่มากนะแต่บางทีก็ไปตาย งงๆ <laughs> งงจริงๆดีเอาดาครับตรงกลางนี่มีประเด็นแล้วครับไป เคลียร์กลางครับ เอาทีก้าไปไหนแล้วเฮ้ย โอ้โหไวโอได้ไปครับช็อตนี้ ปอมกลางโดนสอยแล้วครับ เตรียมซื้อก่อเกิดนะครับ เผื่อ ได้ใช้ เอาแล้วเจอตรงนี้ครับ คีล่าครับ เบาเบาเบาตรงนี้ต่อเลือดอารัมไปก่อนแล้วค่อยบวกเป็นตัวใจเย็นนั่นแหละ ค่อยๆปล่อยมังกรมันดันไป โอ้โหแล้วมังกรเลือดลดไวจัดเลยครับ ใครยิงเนี่ย ดูดิ เลือดลดไวจัดเลยนะครับมังกร เอ้ยเรียก dark สิ เอาแล้วอยู่ดีกด ulti ทำไมตรงนี้ล่ะเพื่อน เอาละครับตรงนี้ โอ้โหอารัมต้องจับให้เลยครับ ตอนนี้อารัมเสียจับไปแล้วครับไม่เหลืออะไรแล้วครับ เตรียมเสียบลิโป้ครับโอ้โหแต่เข้าไม่ทันครับ สกอร์ kill ไป12ตัวอยู่นะครับ กลางครับคีล่าคงจะมาครับ กันไม่ได้มากครับเล่นมอทอส เบาเบาเบาไฟเบา ปวดหัวก็มาตีซิลิก้าเลย แถมไม่ยอมออกทารอนเนี่ยนะไปออกดาบสายฟ้า late game ดาบสายฟ้าไม่แรงครับ10ขาด8ตัวสู้ๆ โอ้โหแล้ว flicker มาจับตรงนี้ครับไล่แนวหลังเลยครับ จับไปแล้วครับจับไปแล้วครับอยากเข้าเลยครับแล้ว ulti เข้าไปครับเรียบร้อยครับอารัมแตกเลยครับ ตะกี้นี่กด ulti ความไม่ skill นะไวมากเลยนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปกันรถครับเขาใจเคยากครับแล้วทางคีล่าครับเข้ามาแนวหลังครับ เกือบได้ป้อมกลางครับคีปตายก่อน อ้าวแล้วคีล่าเขาเดินมาแบบนี้ครับอู้แล้วยังมีแช่แข็งครับ วิ่งไล่ตามต่อครับติด slow นิดหนึ่งครับแต่ใจยังสู้ครับแล้วจิ้มเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้โหหายวาบครับ2คนครับ แต่ยังปิดยากอยู่ครับเพราะว่าทีมเขาเนี่ยยังมีตัวเคคีฟนะนั่นก็คือไวโอนั่นเองนะครับ แต่ยังมีลิปโป้ที่ยังแทงได้อยู่ด้วยนะครับ ไล่ชนกับลิปโป้นิดนึงครับคิกซี่เย็นๆนะ อย่าตื่นเต้นนะโอ้โห ลิปโป้อาละวาดแล้วครับแล้วทางเอดอเข้ามาครับแล้วจิ้มเข้าไปครับไม่ได้คิวครับ ขาดอีก6ตัวครับ รูปเกมนี่จะแพ้ก่อนไหมเนี่ย แต่กี้นี่เนี่ยทางฟอร์เรนนะครับ ขี่มาบอกว่า หมอทอสเกินไปแล้วพี่ชาย <laughs> ส่งยิ้มให้อย่างเดียวครับตอนนี้ ยังไม่อยากจบไวนะ แต่เอาจริงก็ยังหาจังหวะจบไม่ได้นะครับ ได้ดาบแดงแล้วครับตอนนี้ damage น่าจะเยอะเอาเรื่องเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นฟอสเข็บขึ้นมานะครับเพื่อที่ น่าจะทำให้ค่าได้เยอะขึ้นนะครับ ถึงจะแลกกับการที่วิ่งไม่ค่อยออกก็ตามนะ ขอเอาเลนนิดนึงครับ โอ้ยแล้วทางเลนล่างครับ ฟอร์เรนไปโดนลุมสกรรม เดี๋ยวดักนิดนึงครับซีเก้าโหแถบไม่โดนครับแต่ยังได้อยู่ครับ ulti ตามด้วย ECQ ครับเรียบร้อยครับโอ้โหหายแวบเลยครับ คีร่าบอกเฮ้ยแรงเกิน <laughs> ลิปโป้ยังเกี่ยวเข้ามาครับแต่รับ damage เอ็นดอร์ไม่ไหวครับเอ็นดอร์ได้ยิงลิปโป้ยับเลยนะ <laughs> มาต่อตรงกลางครับไวโอนี่ไม่ยอมถอยด้วยนะครับ เสียดายที่ไม่มีรองเท้านะครับเดินอึดจัดๆเลยครับ เปี่ยวดาก็ได้ครับตัวนี้ เอ็นดอร์กับทางซิลิก้าครับกำลังไปเอาดาครับแล้วอารัมเดินขึ้นมาครับแอบนิดนึงครับแล้วไล่ตามไวโอครับ ไล่ตามไปก่อนนะครับรอเลือดครึ่งหลอดนะครับแล้ว ulti ตรงนี้ครับโอ้โหแล้วไวโอครับไม่แตกครับ กลับตัวก็ไม่ได้ครับเดินไปก็ไม่ถึงครับโอ้โหเรียบร้อยครับ และข้างล่างครับอะไรล่ะครับน่ะอารัมมาคนเดียวแต่ปิดทาง เอ็นดอร์ไม่ได้ครับอารัมนี่มาคนเดียวเพียวๆนะปิดเอ็นดอร์ได้นะครับ อ่ะโอเคครับมาเกิดแล้วครับ มีการตะลุมบอลกันตรงช่วงตรงกลางนะครับ แล้วซิลิก้าครับกำลังตีแต่โดนคีร่าตะปบครับปั๊บเดียวหายเลยครับ ไล่ตาม คีร่านิดนึงครับ โหแต่หนีไวเหลือเกินครับคีร่า ไล่ตามกันต่อครับลาลามเดินเข้ามาครับตรงนี้สู้ได้เลยครับ ตัว damage เขาไม่อยู่แล้วครับฟอร์เรโดนจับครับเดี๋ยวถอยฉากให้นิดนึงครับ แล้วตามต่อครับ ulti ตามด้วย ACU ครับเรียบร้อยครับ damage 3,296 ครับ ดาบแดงนี่มีผลต่อ damage ของ execute ด้วยนะครับ จะทำให้ execute แรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปเอา Dark Slayer เลยนะครับ มาเอ็นดอร์ตามมาครับ ทางนู้นเขามี2คนนะครับริปโป้กำลังจะเกิดนะ และรอเลี้ยวพุ่งเข้ามาครับโอ้โหแล้วเข้าอย่างสวยครับรอเลี้ยว ไปลุยปั่นคีร่าครับแล้วดาร์คุบอดี้ครับโอ้โหคีร่าล่วงครับ โดยต่อทางรอเลี้ยวครับโอ้โหแล้วพุ่งเข้าไปครับรอเลี้ยวหลบได้ครับ โอ้โหได้สไลด์จัดเลยครับเอ้าแล้วยังปิดทางรอเลี้ยวได้ครับได้เป็น double kill ไปตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่ารอเลี้ยวโดนอะไรตายนะครับน่าจะโดนดาร์คุบตายนะแล้วเราได้เครดิตนะครับกลายเป็น double kill ครับตอนนี้ขาดอีกแค่3 kill สุดท้ายครับเกมดูเดือดจัดๆเลยครับ อ่ะเกิดแล้วครับตอนนี้ทุกคนของเต็มกันทุกคนแล้วนะครับ ดาร์คคือความหวังสุดท้ายครับ ส่วนเรานี่ขออีก3 kill ครับเพื่อที่จะจบเกมนี้ครับ แล้วลิโป้ครับวิ่งเข้ามาครับอ้าวแล้วกด ulti มาใส่ตรงนี้ครับแหลมไปหรือเปล่าครับลิโป้ ulti เข้าไปครับเรียบร้อยครับลิโป้ร่วงไปเลยครับ แล้วอลัมจับครับโอ้โหไม่รอดครับเอ็นดอร์ ตรงกลางนี่ตะลุมบอลกันใหญ่เลยนะครับและซิลิก้ายังเอาตัวรอดมาได้ครับ ไบโอเลือดเหลือน้อยครับเล่นต่อไม่ได้ครับถือเป็นโชคดีครับ ขีมันเข้ากลางครับ เคลียร์ไปเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับทีมเขานี่ตีป้อมลำบากอยู่แล้ว แล้วฟอร์เรนครับไปไล่ต่อทางลอเรียวครับแล้ว ulti เข้าไปครับเรียบร้อยครับลอเรียวแตกครับ มาต่อที่ทางลามอีกคนหนึ่งครับแล้วลัดดีๆครับเรียบร้อยครับ19 kill ครับ kill สุดท้ายครับคือไบโอครับ ดึงไว้นิดนึงครับ อีก5วิครับมี ulti ครับ โดย damage ที่เรามีตอนนี้เราน่าจะทำได้นะครับ20 kill สุดท้ายไปเอาดับหน้าครับ อย่าเพิ่งจบนะครับ ไปลุยครับเอา kill สุดท้ายครับฟอร์เรนวิ่งเข้าไปครับแล้วโดด ulti มาตรงนี้ครับโอ้โหเราไม่ได้ครับโอ้โห kill สุดท้ายครับฟอร์เรนไปได้ครับ โอ้โห เสียดาย เสียดายจริงๆโอ้ ก็เป็นเกมใน rank คอน3ดาวนะครับจาก2ดาวไป3ดาวนะ ไม่ได้ครับ จะเอา20 kill ครับไม่ถึงครับ challenge นี่ไม่ผ่านครับขาด1 kill ครับ น่าเสียดายครับ <laughs> โอ้ ต้องเอาตัวไหน20 kill เนี่ย เสียดายจะจัดเลยโอเคก็น่าจะสนุกกันไปไม่มากก็น้อยแล้วนะครับก็ถ้าหากใครอยากดูเกมที่ kill เยอะโดยที่แบบว่าไม่ต้องซีเรียสเรื่องที่ว่าผมมาเล่น rank คอนต้นนะก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาจริงเนี่ยทางช่องเราจะเน้นที่การ เล่นโรมใน rank คอนสูงๆนะครับแต่นี่ลองเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับมาเล่นใน rank คอนต้นนะแล้วก็อันนี้ก็ถือว่ามี พี่ใจดีนะครับที่สนับสนุน challenge นี้นะครับถึงแม้จะทำไม่ได้ก็ตามนะครับก็โอเคครับขอบคุณทุกคนครับที่ดูจนจบครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
Wow.